ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพค่ะ
นี่ คันนี้เคยเห็นไหม ถังน้ำเก่า อันนี้เมื่อก่อนเป็นโบกี้เพนซิลเวเนีย เสียดายเป็น431ไม่ใช่444 เข้าใจ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
มาดูรถขบวนดีกว่า